ปัญหารับคนเยอะนะครับ
มาทีหลังได้แล้วอะไรวะ
ตอนนี้รอออเดอร์กัน
อย่าวนเถอะมันไม่มีหรอก อย่าวนนะครับ อย่าวน
ระบบมันเสียหรือว่าอะไร
นี่รอรออกันใช่ไหมเนี่ย
เมื่อกี้มึงสั่งที่อะไรอ่ะ
ออแรกยังไม่ได้เลย
ไหนครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ได้กี่ออแล้วครับ
ออแรกยังไม่ได้เลยเนี่ย ผมวิ่งสี่โมงสิบห้าเนี่ย ผ่านไปแล้วยี่สิบนาที
อมอมเป็นจอดเอาแล้วกันนะไม่ต้องมองคนอื่น
ตาย
ไม่ยากครับยังวนจอดจอดรออเดอร์เนี่ย
มันกลับมายุคแรกใช่ไหม
ใช่แล้ว ตั้งเวรครับ
นี่กลับมามาถึงยุคแรกใช่ไหม ยุคที่ต้องรอใช่ไหม
นี่แหละ เป็นแถวอ่ะ เป็นแถวอ่ะแล้วพี่โอมเนาะ
ก่อนนี่ยาวดิ
เจ็ดรายการ
นี่ได้ยินเสียงเครื่องร้องทีรุ่นกันใหญ่เลย
เออรูดรูดใครจะเข้าใครวะ
โอ้โห
สองชั่วโมงอะสองอ
มีมีโมโหอ่ะ มีโมโหอ่ะเมื่อก่อน กูมาก่อนแต่ไม่เข้าไง
เฮ้ย
ของใครของใคร
เออทุบ
เข้าแล้วหนึ่งอ
นี่ระบบเตือนระบบเตือนเฉยๆไม่ใช่
ไม่ปล่อยลมยางแม่งเลยวะ
ที่ไหนเนี่ย
อเปล่าคุณไม่เคลื่อนไหวเปล่า
มาเอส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 ตามสั่ง ปล่อยลมยางแม่งเลยว่ะ
เบื่อพวกคนไม่มีออะ
เออ
ต้องเดินปะวะเดินไปเดินมา
เออต้องเดินเมื่อกี้ขี่มามันยังบอกเลยกูไม่เจอว่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้บ้านขี่รถมา บ้าที่ไหน
ไปเสาให้กลับมา พี่คิดว่าพี่จะไม่ได้ออกมาอีก เพราะว่าส่วนมากจะไปฝั่งนู้นแล้วก็ขี่รถมาจนถึงนี่
เออ
ก็ยังไม่ได้อ่ะ
อากาศไม่ค่อยมีแล้ว
จากรถเปล่าครับ
คนขี่มาว่าได้ออยนะ
ได้เหรอเมื่อกี้เนี่ย ได้ได้ออะไรขี่ผ่านแล้วก็ไปจอดกันเลยไม่รับสั่งไม่ร้องเลย
อ๋อ